สวัสดีครับอยู่กับผมช่อง3วิ Channel นะครับวันนี้เราจะมาทำการต่อรีเลย์ไดสตาร์ทกันนะครับ นี่ครับอุปกรณ์แล้วก็มีรีเลย์นะครับ แล้วก็มีสายไฟแล้วก็มีคีมหนีบสายไฟแล้วก็กรรไกรนะครับ เทปพันท้าย แล้วก็เทปกันความร้อนนะครับ แล้วก็เทปดำนะครับ ก่อนต่อนะครับเราก็ต้องถอด ตัวนี้ออกก่อนนะครับกรองอากาศ เพื่อ เราจะได้ต่อด้านล่างได้นะครับ เรามาถอดอันนี้ก่อนนะครับ โอเคครับผม ถอดออกมาแล้วก็จะโล่งๆแบบนี้เลยนะครับ ตอนถอดผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เนี่ยเป็นตัวนี้เป็นปลั๊ก F4 เราจะมาดูนะครับ เราจะมาต่อสายกัน อันนี้นะครับ อันนี้เป็นสายที่เราจะต่อนะครับ อันนี้สายมาจากสวิตช์นะครับ ตัวรีเลย์นะครับผมจะบอกการใช้งานมันคร่าวๆนะครับ นี่ครับสาย30นะครับ เข้าที่แบตนะครับ อันนี้86นะครับ เข้าที่ตัวสวิตช์ กุญแจแล้วนะครับ ตัว85นี่ เข้าขั้วลบนะครับ ตัว87นี้เข้าไปที่ ไดสตาร์ทนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว เรามาต่อกันเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวรีเลย์เราจะไว้ตรงนี้นะครับ เรามาทำการต่อเลยครับ นี่นะครับ เส้นนี้เราจะเอาเข้าขั้วแบตนะครับเส้น30นะครับ ขั้วบวก เราจะต่อขั้วบวกนะครับเส้น30นะครับต่อตรงไปที่แบตเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมตัดสายไฟแป๊บนะครับ นะครับ นี่นะครับนี่คือเส้น30นะครับ เราก็ ถ้าไม่รู้เราก็มาร์กไว้ก็ได้นะครับ เราก็ใส่ท่อหดไปด้วยนะครับ เพื่อความเรียบร้อย ครับต่อไปเราจะต่อสายขั้วลบนะครับ การเข้าขา 85 นะครับ หรือว่า 86 ก็ได้นะครับ เราก็ใส่ท่อหดไปก่อนนะครับ นะครับ แล้วก็การพันนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์ได้นะครับ ถ้ามีนานาช่าง ที่ไหน เสริม คอมเมนต์ได้นะ ครับเราก็ไฟหล่น โอเคครับเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ต่อไปก็เส้นสีเหลืองนี่เราจะเอา เข้าสวิตช์กุญแจนะครับแล้วก็ เส้นสีดำนี่เราจะเอา เข้าไดสตาร์ทนะครับ นี่นะครับเราต่อสายเสร็จแล้วเราจำสายเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาตัด สายเพื่อเชื่อมต่อครับเข้าไดสตาร์ทนะครับ นี่นะครับสายเส้นนี้นะครับ นี่นะครับสายเส้นนี้นะครับเดี๋ยวเราจะตัดกันนะครับ
ผมลองเช็คดูนะครับว่าเป็นสวิตช์สายสวิตช์กุญแจแน่หรือเปล่านะครับ
โอเคนะครับเราทำการปอกสายตรงนี้นะครับ
ถ้าแน่ใจแล้วเราทำการปอกสายได้เลยนะครับ
ปอกเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการต่อนะครับ สายไฟเส้นนี้นะครับ เราจะไปเข้าที่ ไดสตาร์ทนะครับ นี่นะครับ เราต่อเสร็จแล้วนะครับ นี่สายเส้น86นะครับมาเข้าขั้วลบนะครับ สายเส้น30นะครับ เข้าขั้วบวกนะครับขั้วบวกจากต่อจากแบตเตอรี่โดยตรงเลยนะครับ มีบอกอยู่นะครับ นี่นะครับอันนี้ต่อเข้า แบตเตอรี่นะครับขั้ว30นะครับ แล้วนี่ก็85นี่เข้าสวิตช์กุญแจนะครับ86นี่ ต่อลงโครงหรือว่าขั้วลบนะครับ เพื่อบิดสวิตช์กุญแจปุ๊บ ตัวสะพานไฟก็จะตีนี้ครับตีนี้ให้มันโดนแตะโดน87นะครับ87คือเส้นสีดำนี้นะครับเราจะต่อเข้า ไดสตาร์ทนะครับ ช่วยให้ไดสตาร์ทช่วยให้รถติดง่ายขึ้นนะครับที่ผมทำนะครับ คือทุกทีก็จะติดบิดเงียบบิดเงียบนะครับตอนนี้รถเราก็จะติดง่ายขึ้นนะครับ คือโหลดมันเยอะเกินไปนะครับในรถ เวลาบิดกุญแจมันจะทำให้เงียบนะครับเงียบเสียงดังแตะแตะแตะเงี้ย คือไฟมันไปหาที่ไดสตาร์ทไม่พอนะครับ ไดสตาร์ทนี่มันจะมีไฟ2เส้นนะครับนี่ไฟเส้นขั้วบวกเส้นใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะมาไฟเส้นนี้ก็จะมาที่มาจากสวิตช์กุญแจนะครับคือมันมีโหลดเยอะเกินไปนะครับ โอเคครับเราจะลองมาสตาร์ทรถกันนะครับว่าติดหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ เราจะลองมาสตาร์ทรถกันนะครับ แชะเดี๋ยวติดเลยนะครับ เครื่องเดินเรียบนิ่งดีนะครับ คือ ผมยังไม่ได้ต่อ Air 4 นะครับลองสตาร์ทให้ดูก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวต่อ Air 4 เสร็จสับแล้วผมจะมาสตาร์ทให้ดูอีกทีนะครับขอบคุณมากครับผม ตอนนี้เราประกอบ กรองอากาศเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ใส่ขั้วแบตขั้วลบก่อนนะครับ เพราะว่าเรา จะทำไฟฟ้าในรถนะครับเราต้องถอดขั้วแบตก่อนเสมอนะครับ เพื่อกันการอาร์คของในรถนะครับ ขั้วแบตเราต้องถอดขั้วลบก่อนเสมอนะครับ ห้ามถอดขั้วบวกก่อนนะครับ เราไปทำการสตาร์ทรถกันนะครับ นะครับตัวรีเลย์ผมก็จะมาไว้ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจัดอีกนิดน้อยนะ เอาไว้ตรงนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทรถดูนะครับ นี่นะครับติดง่ายขึ้นนะครับ เครื่องเดินเรียบนิ่งเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม โอเคนะครับรถติดปกตินะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับผม